สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้โฟมี่จะมาแนะนำนะคะสำหรับสาวๆค่ะที่เป็นประจำเดือนแล้วก็รู้สึกปวดท้องนะคะ วันนี้โฟมี่มีผลิตภัณฑ์นะคะมาแนะนำเพราะว่าปกติแล้วโฟมี่เป็นคนแบบว่าพอมีประจำเดือนแล้วรู้สึกว่าจะปวดท้องปวดแบบปวดมากๆทุกเดือนเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะก็มีเพื่อนค่ะแนะนำมานะคะ ให้ลองทานนี่ Foxy นะคะ เป็นอาหารเสริมนะคะ เครื่องดื่มสมุนไพรสูตรสุภาพสตรีค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าตอนนี้ผิวพรรณไม่เปล่งปลั่งนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าหน้าอกหย่อนคล้อยนะคะ หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกภายในอะไรแบบนี้ ตัวนี้ค่ะเรา Foxy นะคะ ก็สามารถช่วยได้จริงๆค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าทานมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ รู้สึกว่าอาการปวดท้องประจำเดือนก็ดีขึ้นค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าผิวใสขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าหน้าอกตึงกระชับด้วย ตัวนี้นะคะจะช่วยเกี่ยวกับผู้หญิงของเราโดยตรงเลยนะคะ เขาบอกว่าจะช่วยหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็ขับของเสียนะคะ ออกจากมดลูกของเราด้วย หรือว่าพวกสิ่งตกค้างอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะขับออกมาด้วยนะคะ ทำให้ผิวพรรณของเรานั้นเปล่งปลั่งขึ้นด้วย ฝากไว้ด้วยนะคะ Foxy ค่ะ สำหรับผู้หญิง